สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนคอร์ด Rock คู่ 5 กับคู่ 8 นะครับ บางคนอาจจะงงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้กระจ่างนะครับ หรือไม่ก็มาดูกันนะครับ อย่างแรกที่ให้จำคือโน้ตบนตัว ไอแต่ละเส้นก่อนนะครับ คือเส้นที่ 6 ดูจากข้างบนนะครับ ที่ผมเขียนเลขให้ลองดูนะครับ ท่านจะจดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นของตารางโน้ตของบนคอกีตาร์ให้ตอนแรกนะครับ ใครอยากดูก็ย้อนกลับไปดูหรือว่าเซฟภาพหรือจดก็ได้จะช่วยให้จำได้ดีขึ้นนะครับ โอเคครับ เรามาดูนะครับ เส้นที่ 6 ก็คือเส้นตรงบนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกำหนดให้นะครับ มาจากตอนแรกคือ คอร์ด Rock คู่ 5 คือ มันจะมีแบบคอร์ดหลักคือเรียงกันตอนแรกเป็น จากหัวนี่เป็น E นะครับ ก็จำมา E แล้วก็ F แล้วก็ F sharp แล้วก็ G แล้วก็ G sharp แล้วก็ A นะครับ เรียงกันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แค่มี sharp ตอน ให้ F sharp แล้วก็ G sharp แล้วก็ A นะครับ เรียงกันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นโน้ตให้นะครับ แล้ว คอร์ดแรกที่ผมจะสอนคือคอร์ด G นะครับ ในคู่ 5 คู่ 5 คืออะไรนะครับ มาดูกันนะครับในตารางครับ คู่ 5 ของคอร์ด G ก็คือโน้ต D นะครับ เราเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับ G A แล้วก็ B แล้วก็ C แล้วก็ D นะครับ นี่คือโน้ตตัวที่ 5 ของคอร์ด Rock คอร์ด G นะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ ตามตารางที่ผมจะขึ้นให้ตอนแรกนะครับ นี่คือคู่ 5 ครับ นี่โน้ต G นี่โน้ต D ครับ คอร์ด โน้ตที่ 5 ของคอร์ด G ก็คือ ตัว D นะครับ มันจะประยุกต์ใช้ได้ทุกคอร์ดเลยนะครับ สมมุติว่าจะจับคอร์ด A นะครับ ต่อจาก G ก็มาตามนี้นะครับ A ตอนนี้ G แล้วนี่ A นะครับ นับไป 5 คอร์ดก็คือ นับไป 5 โน้ตก็คือ 1 2 1 2 3 4 5 นี่ก็คือจะเป็นคอร์ด Rock คอร์ด A นะครับ หรือง่ายๆก็ให้จับเรียงไปนะครับ จับแบบนี้นะครับ นี่คอร์ด G เมื่อกี้นะครับ นี่ครับ แล้วนี่ก็ A ครับ แค่เลื่อนไป อย่างละ 2 ช่องนะครับ นี่ G A แล้วนี่ก็ B นะครับ ก็เรียงตามนี้นะครับ ตามที่ผม ดูจากโน้ตก็จะเข้าใจนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปคู่ 8 ก็คือ จากเมื่อกี้เป็นคู่5นะครับ โน้ตแรกก็จะเป็นโน้ตหลักคือ โน้ต G นะครับ โน้ตที่8ของ G ก็คืออะไรมาดูนะครับ G A B C D E F G นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ คู่8แบบนี้นะครับ แต่เขาไม่นิยมให้ เล่นแบบนี้นะครับ คู่8ต้อง จะแนะนำให้เล่นตั้งแต่สาย5ไปนะครับ ก็คือ D ตรงนี้นะครับ นี่คือโน้ต D ครับ ดูจากตารางนะครับ กดตรงนี้ครับ D 1 2 3 4 5 6 7 8 โน้ตนี้คือโน้ตที่8ก็คือจะเป็นตัว D ถ้าตัวแรกเป็นตัว D ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว D เหมือนกันนะครับ แบบนี้ครับ D แล้วก็ E นะครับ แบบนี้ครับ คู่8ประยุกต์ใช้ง่ายๆนะครับ นี่ก็เป็น C นะครับ ดูจากในตารางดูแค่หัวโน้ตพอนะครับ เน้นเส้นที่6กับเส้นที่5นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูตัวอย่างนะครับ ผมแนะนำให้เป็นเพลง แสงสุดท้ายของ Body Slam นะครับ มันจะมีคอร์ด A minor แล้วก็ E minor นะครับ แล้วก็คอร์ด F นะครับ แล้วก็ G นะครับ ส่วนใครที่งงคอร์ดก็ดูตารางที่ผมขึ้นให้ตอนแรกนะครับ ดูแค่ โน้ตตัวแรกมันก็พอนะครับ มาแล้วครับ
รอแรมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยออกไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตเราไม่ยากเย็นขนาดนั้น สองมือเรามีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ มีเราอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง
คอร์ด Rock ก็ประมาณ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองให้ไปฝึกกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คอร์ด ตรงข้างล่างของ YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จบเพียงแค่นี้ หรือว่าใครติดขัดอะไรงงอะไรก็เม้นถามด้านล่างได้นะครับ ส่วนใครที่ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กันเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ แล้วสำหรับใครไม่อยากพลาด คลิปต่อๆไปก็กดติดตาม Subscribe ปุ่มข้างล่าง YouTube สีแดงนะครับ ขอบคุณครับ